ยินดีต้อนรับสู่บ้านหัตถเศรษฐีนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าลูกค้ามาเนี่ยสักลายมือไปแล้ว เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ สักปุ๊บออกจากงานปั๊บทันทีนะคะ เรื่องราวขำๆนะคะ เอาวันนี้เรามาคุยกับคุณป้าชื่ออะไรคะ
เป็นพระนครแพ้แก้วค่ะ
ป้าสักลายมือแล้วเป็นไงบ้าง
ก็มาสักได้3 วันก็โดนเปลี่ยนงาน
<coughs> ออกจากงานทันทีเลย
ออกจากงาน
ขอเชิญออก
เชิญออก
แล้วไปทำอะไรป้า
ก็ไม่ซีเรียสหรอก ก็ไปขายลอตเตอรี่ต่อ น้องชายให้ไปขายลอตเตอรี่ เดือนนึงก็ได้10,000 กว่าบาท
งานเก่าได้เดือนเท่าไหร่คะ
ไม่ถึง5,000นะคะ
ออกจากงานปุ๊บนะ บางครั้งก็อาจจะเป็นนิมิตหมายอะไรที่ดี
ใช่ที่ดี จ้ะ
ในการเปลี่ยนแปลง
จ้ะ
คิดให้ดีมันถึงเวลาแล้วหรือเปล่า งานเก่าได้
ใช่
4,000 งานใหม่10,000 กว่าบาททำมากี่งวดแล้วคะ
5 งวดประมาณ5-6
แม่ค้า
งวดเนี่ย
ป้าบอกว่าเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่นะ ขายดีไหมป้าลอตเตอรี่
ดีค่ะ
ป้าพูดเพราะหนูรู้
ค่ะ
ป้าคุยลูกค้าขำลูกค้าราศีคนซื้อราศีคนขายดีใช้ได้
จ้ะ
ยิ้มอ่ะคนซื้อก็ถูกแน่เลยอะไรอย่างนี้นะหัวเราะนะคะ คือเราเป็นแม่ค้าเราก็ต้องมีความสุขให้ลูกค้าเห็น
ค่ะ
ป้าขายอยู่ที่ไหน
ขายอยู่ที่วัดบ้านกลางค่ะ
ที่จังหวัดอะไรอ่ะป้า
สุพรรณค่ะ
สุพรรณป้าหนูก็จะไปสุพรรณแต่ช้ารอไม่ได้
วันที่3ก็คือลงคิวไว้แล้วไง
ไม่ทัน อือหือ
ไม่ทันใจ
ไม่ทันใจนะจ๊ะ
อยากจะไปตั้งนานเลย
อยากจะไปตั้งนานป้าสั่งแล้วมีโชคบ้างไหมป้า
ก็ได้ประมาณ20,000 กว่าบาท
นะได้เลขแล้วปกติได้มากบ้างไหม
ก็ไม่ถึงนั่นนะ
แต่ได้มากกว่าเดิม
ถูก 3,000อะไรอย่างเงี้ย งวดแรกที่สักไปได้10,000 กว่าบาท ก่อนจะไปได้1,800
ก่อนจะไปได้ 1,800 ได้ค่าสักนะคะก่อน
ได้ค่าสักไป
แล้ว
พอกลับมาก็10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาท
แล้วก็ 3,000 4,000
คือมีเงินเข้าตลอด
จ้ะ แล้วก่อนจะมานี้ก็ถูกอีก 4,000 กว่าบาท
อันน่ะนะ
ตั้งใจว่าจะไปสักถุงทอง
อือหือ
บอกไว้เรื่อย ถ้าเกิดว่า เดี๋ยวถ้าเกิดมีโชคก็จะไป นี่ไม่ชวนทีมงานมานะ ธรรมดาไปลาดลีไปกัน3 คน วันนี้หนีมาเลย
หนีหมดเลยเอาแสดงวันนั้นไปสักลาเลียบอะ
จ้ะ ไปลาดลี
วันนี้มากรุงเทพมั่ง นะคะ ก็ขอให้คุณป้าสมปรารถนานะบางครั้งอ่ะการเลิกการเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
จ้ะ ค่ะ
เราไม่ต้องทำงานทุกวันเหมือนเดิมแล้ว
จ้ะ
ลอตเตอรี่มันขายไม่กี่วัน
จ้ะ
นะคะ ก็มีความสุข
ออกก็สาย ออกก็สาย บายบายก็เลิก
จ้ะไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
นะคะ ลูกหลานรักเอางานไปทำนะคะ ก็ขอให้คุณป้าแตะเงินแสนเงินล้านถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ
จ้ะค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ป้าสวัสดีจ้า
จ้า จ้า